กราบสวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะครับ มี คนเขาขอมานะครับว่าอยากได้ยินเสียง ZT105 เดินหอบแบบเบาที่สุดนะครับ นี่ครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ฝนตกนะครับรถจะเลอะหน่อยครับฝนเพิ่งตกเพิ่งหยุดเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ครับ เบาแบบสุดๆเลยนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปฟังตอน เดี๋ยวลองเล่นกันสักหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ